เราดู Civic FD คันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอเก็บงานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก็คือในเรื่องของความสะอาดนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว พื้นที่มันค่อนข้างจะน้อยแล้วก็กระชับมากนะครับ ก็เลยมาต้องถ่ายเก็บรถที่โกดังบ้างนะครับ ในที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ประตูก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ รอยต่อเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนี่ครับ รหัสตัวถังเดิมนะครับ เม็ดเชื่อมเดิมจากโรงงานทั้งหมด ถ่ายให้ดูกันชัดๆนะครับ มีโอกาสหรือผมถ่ายให้ รถผมทุกคันนะครับ ผมก็จะคัด body แบบนี้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ รอยเชื่อมรอยอาร์คเดิมนะครับ รถไม่มีชนหนักตรงนี้ก็จะเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ผ่านการใช้งานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการใช้งานรถไม่มีน้ำท่วมครับ ถ้ารถน้ำท่วมนะ ผมบอกเลยว่าตรงนี้สกปรกมากทำยังไงก็ทำไม่ขึ้น ต่อให้รื้อออกมาทำนะครับ บางตัวบางอย่างนะครับ ที่ใช้ได้เนี่ยผมมองว่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนิมทั้งตัวนะครับ ระบบไฟตรงนี้ตามซอกก็จะเป็นฝุ่นสนิม ถ้าเกิดว่าเป็นรถน้ำท่วม ผมจะพยายามจะคัดรถให้ได้ 100%ครับนี่ครับ เดิมหมดครับ เดี๋ยวผมให้ดูเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ฝ้าเพดานออกซักหมดนะครับ นี่ครับ นี่คือของเดิมจากโรงงานนะ นี่ครับซิลิโคนเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ รถไม่มีผุนะลูกค้านะ รถไม่มีผุครับ แล้วก็ในเรื่องของฝ้าเพดานนะครับ รอยต่อเดิม เสา A เสา B เดิมหมด นี่สวยนะ สำหรับ FC นะครับที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ผมจะทำรถประมาณนี้ทำมานานแล้วนะครับ ไม่ใช่ทำแค่เพื่อที่จะเปิดตลาดของผมนะครับ ผมทำมานานแล้วผมทำรถมานานแล้วนะครับ ตรงนี้ของเดิมหมดนะครับ ของเดิมหมดนะ ของเดิมหมดด้านหลังนะครับ ถ่ายให้ดูครับ ของเดิมหมดที่รื้อเพราะว่าผมทำความสะอาดรถมือสองมันต้องมีการใช้งานมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ต้องทำความสะอาดนะครับนี่ครับ รอยต่อเดิมรอยเชื่อมเดิม อันนี้คือซิลิโคนเดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่ครับรถมือสองของผมทำประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู รื้อออกมาไม่ใช่อะไรครับทำความสะอาด นี่ฮะ คันไหนที่มีโอกาสได้รื้อผมถ่ายครับนะครับ ถ่ายทุกคัน นะครับ ป้ายทะเบียนสวยนะคันนี้168 ป้ายก็มีมูลค่านะ แต่ป้ายไม่ได้ให้ครับ เจ้าของเดิมขอถอด นี่ครับสำหรับเรื่องการทำรถครับ ก็รื้อออกมาทั้งหมดนี่ครับ ล้างเป็นชิ้นๆฝ้าเพดานซักใหม่ครับ จัดให้คันนี้งามๆแน่นอน พร้อมใช้งานแน่นอนครับ สะอาดแน่นอน คลอดแล้วครับสำหรับ Honda Civic FD คันนี้ครับ คันนี้เขาเรียกกันทั่วไปก็โฉมนางฟ้านั่นแหละครับ คันนี้ปี 2006 รุ่นใหม่ขึ้นมาในปลายปี 2008 ถึงปี 2012 ก็จะเป็นไฟเหลี่ยมเขาเรียกว่าไฟแปดเหลี่ยม แต่คันนี้ก็จะเป็นไฟกลมอยู่นะครับสำหรับเรื่องของไฟท้าย story เยอะเหลือเกิน ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับทำด้วยใจผมขายความสำเร็จให้ลูกค้าครับ อย่างที่ผมบอกก็คือรถผมต้องใช้งานได้จริงๆครับไร้ปัญหาเรื่องความร้อน ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาเรื่องความร้อนผมแก้ไขให้ได้หมดครับ แล้วก็ในเรื่องของการ service นะครับรถคันนี้ผมทำสปาแม้กระทั่งล้อแม็กภายใน ทั้งหมดนะครับ อย่างที่ต้นคลิปถ่ายให้ดูแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของต้นคลิปรถคันนี้มาก็ไม่ได้สะอาด100%แต่ว่าผมก็มาทำสปาให้ใหม่ทั้งหมดแม้กระทั่งห้องเครื่องเปลี่ยน accessory ต่างๆ ตัวจุกจิกเล็กๆน้อยๆก็เบิกใหม่เกือบทั้งหมด โดยเฉพาะหม้อน้ำผมก็เบิกใหม่ให้ด้วยนะครับพร้อมใช้งานแบบยาวๆไปเลย accessory บางอย่างก็เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวก็จะมีเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถคันนี้เลยว่าจะสวยขนาดไหนเราไปดูตัวรถกันเลยครับไป เรามาดู story ของรถคันนี้กันหน่อยครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 cc i-VTEC Gear Auto 5 Speed ครับ คันนี้ก็อยู่ในโฉม body ของ FD นะครับ Civic FD เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ปี 06 ถึงปี 2012 เลยทีเดียวนะครับ แต่คันนี้โฉมปี 06 ถึงปี 2008 ครับนะครับ แล้วก็ไฟเหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นปี 2008 ปลายปีครับ แต่คันนี้ก็ยังเป็นไฟกลมอยู่นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 cc นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ก่อนที่ไปดูรถคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู story คันนี้ก่อนว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้าง หลายๆคนนะครับอาจจะเห็นว่าเลขทะเบียนไม่ตรงกันใช่ไหมครับ ผมแจ้งย้ายมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านผมเรียบร้อยครับนะครับ เลขก็ได้เลขใหม่ แต่ประวัติอยู่ในเล่มครับ ตั้งแต่เลขทะเบียนเดิมนะครับจนถึงเลขทะเบียนปัจจุบันนะครับ ผมมีเอกสารให้ดูครบถ้วนแบบชัดเจนครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู story คันนี้ก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเบิกนะครับหนึ่งเลยหม้อน้ำนะครับ ตามอายุการใช้งานผมเห็นว่ามันมีอาการซึม แต่มันก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้เพื่อความชัวร์ของลูกค้าได้ใช้งานยาวๆครับ แล้วก็ในเรื่องของตรงนี้ครับ ฝาปิดน้ำฝนนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอะไหล่พวกนี้ของแท้ทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้แพงมากครับ แล้วก็รัดแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวล็อกเท้าแขนตัวนี้นะครับ เบิกให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ชอบหัก ตามสไตล์อายุของตัวรถ Honda เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปิด ปิด cam นะครับปิดข้างหน้ามันอะหน้าเครื่องนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูแล้วกันว่าตรงไหนอ่ะเบิกให้ใหม่นะครับแล้วก็ยางฝาครอบวาล์วใส่เข้าไปแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นโลโก้ท้ายนะครับสัญลักษณ์ i-VTEC นะครับอันนี้เบิกให้ ก็ยังไม่จบครับตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์แอร์นะครับสวิตช์แอร์ก็มันลอกนิดหน่อยนะครับผมก็จัดการเบิกให้ครับอ่ะ เนี่ย 1 2 3 4 5 6แล้วก็กรองแอร์ครับจัดให้เลยนะครับเบิกให้นะครับแล้วก็โลโก้ติดพวงมาลัยเบิกให้ครับ มีอีกหลายรายการครับที่ผมทำให้ใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการสปาล้อแม็กสปาภายในสปาภายนอกนะครับสปาห้องเครื่อง ซักพรม แล้วก็ accessory ภายในนะครับรถคันนี้มันมาไม่ได้สะอาดเลยทีเดียวครับนะครับรถมือ2ผ่านการใช้งานรถเก่าเราต้องเข้าใจครับก่อนที่จะไปดูคันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับอย่าทิ้งกันนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามมาตลอดครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันก่อนครับรถคันนี้สวยขนาดไหนไปดูห้องเครื่องกันเลยครับสำหรับผมให้ใจลูกค้าได้ 100% ครับต้องขายความสำเร็จให้ลูกค้าครับไม่ใช่ซื้อไปซ่อมไปนะครับสำหรับในคันนี้นะครับก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยผม service หม้อน้ำให้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ถ่าย story ไม่หมดนะครับมอเตอร์พัดลมก็เปลี่ยนให้ใหม่ แจ้งว่าผมเปลี่ยนให้ใหม่ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ก็น้ำมันเบรกมันร่วงลงมาใส่นะครับหกลงมาใส่ก็เป็นสนิมนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มาดูรายละเอียดในตัวห้องเครื่องก่อนนะครับฝาครอบวาล์วเปลี่ยนให้ใหม่ครับมีน้ำมันซึมตามอายุการใช้งานจัดการให้เรียบร้อยครับแบตเตอรี่ดีใช้งานได้ดีครับแล้วก็ตัวเหล็กรัดนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ตามที่ผมรายงานเรียบร้อยครับเหลือหม้อน้ำผมยังไม่ทันได้เปลี่ยนนะครับ ก็รอคิวช่างตัวอยู่ช่างตัวก็ service รถให้อยู่นะครับผมอดใจไม่ได้นะครับ story คันนี้เอาจริงๆอ่ะผมก็อยากถ่ายแบบนี้มานานแล้วล่ะเพราะว่าบางทีนะครับผมเก็บ story เยอะกว่าที่ผมรีวิวในคลิปอีกห้องเครื่องนะครับสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนครับผมการันตีเห็นไหมครับตรงนี้นะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับบาร์โค้ดเดิมยังอยู่ครบหมดของ Honda นะครับของเดิมจากโรงงานครับนะครับด้านซ้ายของตัวรถนะครับด้านซ้ายนะครับเบ้าหัวโช้คของเดิมจากโรงงานครับผมการันตีครับรถคันนี้ไม่มีชนหนัก 100% แน่นอนครับถ้าเกิดว่าตรวจสอบเจอทีหลังผมซื้อคืนเต็มจำนวนไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นครับฝากระโปรงนะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับอย่างที่ผมบอกก็คือรุ่นนี้เป็น Airbag ABS ครับ นะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดครับติ๊กเกอร์บอกปริมาณน้ำยาแอร์บอกเบอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ครบครับแล้วก็คู่มือของบริษัท Honda ยังอยู่ครบครับจากโชว์รูมเลยแล้วก็มอก.ยังอยู่ครบครับรถคันนี้สวยแห้งบางเดิมนะครับรถมีการเคลียร์สีครับตามอายุการใช้งานของตัวรถครับอันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับรถเก่าเราต้องเข้าใจครับรถคันนี้ผมทำไปเยอะผมบอกได้เลยว่าบินยาวทุนท่วมผมชอบรถมากแล้วรักรถมากจริงๆนะครับทำแบบนี้ได้ผมไม่ได้ขายเน้นกำไรสักเท่าไหร่ผมขอให้มี story มี content ในคลิปวิดีโอให้ลูกค้าได้ดูเพลิดเพลินนะครับสื่อความจริงใจให้ลูกค้า ผมไม่อยากจะทิ้งรถแค่นั้นเองครับอาชีพอื่นผมก็มีนะครับอ่ะโอเคสำหรับในเรื่องของล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยผมกลึงให้ใหม่นะครับปัดเงาให้เรียบร้อยครับทำสีทั้ง4ล้อครับยางมิชลินครับขอบ15นิ้วนะครับผมจำไม่ผิดขอบ15หรือ16เดี๋ยวแป๊บนึงนะยางปี 2022 ครับคันนี้ขอบ15นิ้วโอเคชัดเจนครับเบอร์ยาง 19565 R15 ครับขอบ15นิ้วนะครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนเหลี่ยมสันสวยงามรถดูมีเสน่ห์มากนะครับ อาจจะสะท้อนสติกเกอร์กระจกสักนิดนึงครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับสปาล้อแม็กทั้ง4ล้อครับจัดให้ครับด้วยความใจรักนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าไปรถล้อเก่านะครับขึ้นที่เกลือถามว่าผมขายได้ไหมผมขายได้แต่ผมอยากให้มัน 100% แค่นั้นเองครับ นะครับทำให้ลูกค้าไปเถอะบางทีอะครับทุนมันก็ไม่ได้แพงมากจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเรื่องของอย่างการทำสปารถในเรื่องของการทำแต่ละอย่างนะครับผมมีช่างเฉพาะแต่ละอู่แต่ละอู่แล้วก็ได้ราคาพิเศษครับถ้าลูกค้าไปทำเองอย่างสมมติทำ4ล้อแม็กนะลูกค้าไปทำเองน่าจะ 4,000 บาท นะครับ 4,000 แน่นอน4ล้อเนี่ย 4,000 แต่ผมได้ในราคาต้นทุนก็จะต่ำกว่านะครับแล้วก็เหลี่ยมสันนะครับมาดูฝากระโปรงท้ายกันหน่อยนะครับรอบตัวรถนะครับนี่ครับเหลี่ยมสันตรงหมดนะครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนเดี๋ยวผมถ่ายเม็ดอาร์คให้ดูแล้วกัน โลโก้ข้างหลัง 1.8 i-VTEC นะครับ ตรงนี้กาวหมดสภาพมีหักไปหน่อยๆนะครับอันนี้ผมซื้อมาติดให้แล้วเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงครับผมไม่ทิ้งครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วรถแต่ละคันนะครับเก็บงานไม่เหมือนกันอันนี้ผมขอแจ้งลูกค้าตรงๆนะครับว่าต้นทุนแต่ละคันมาไม่เหมือนกันครับอะไหล่ Honda ก็ไม่ได้แพงมากอย่างที่คิดผมบอกเลยนะครับอ่ะคันนี้ 1.8 i-VTEC นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดข้างหลังสำหรับในเรื่องของภายในคันนี้ครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดูอีกทีหนึ่งใจเย็นๆครับแล้วก็เดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าให้ดูอีกทีหนึ่งครับรถคันนี้รถรุ่นนี้ใหม่ดีๆนี่เองนะครับ ระบบไฟฟ้ายังใช้งานได้ครบหมด แน่นอนครับ 100% นะครับพวงมาลัยรุ่นนี้ครับข้อเสียของรุ่นนี้ลอกทุกคันครับเพราะว่ามันเป็นฟองน้ำที่พ่นสีจากโรงงาน นะครับลอกทุกคันครับตามอายุการใช้งานมันลอกตั้งแต่แสนโลแล้วนะครับที่เริ่มลอกเพราะว่าบางทีนะครับมือเปื้อนบ้างกินลูกชิ้นในรถกินอะไรที่มือเหนียวเหนียวเนี่ยสีลอกทุกคันแล้วก็โดนแหวนบ้างขูดเป็นสะเก็ดนิดนึงก็ลามแล้วนะครับอันนี้ผมแจ้งลูกค้าแบบนี้ให้เหตุผลลูกค้าแบบนี้แบบตรงๆเลยนะครับภายในสวยครับคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักแล้วก็ในเรื่องของตรงนี้ครับที่ผมบอก ล็อกเก๊ะนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยครับคันนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังเบาะแดงสปอร์ตครับนะครับเป็นหุ้มหนังเบาะแดงถ้าใครไม่ชอบหนังเบาะสีนี้ไปทำใหม่ได้ไม่แพงครับนะครับแต่เบาะไม่มีขาดครับเจ้าของเดิมทำมาให้ใหม่นะครับเบาะไม่มีขาดนะแล้วก็แผงประตูนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยและ match กับไมล์รถมากๆมาอยู่ที่ผมก็ไปเที่ยวกาญจนบุรีนะครับไปส่งรถนิสสันมาร์ชก็คันนี้ไปหลายๆคนอาจจะเห็น background ข้างหลังอยู่แล้วนะครับว่าผมขับคันนี้ไปจริงๆนะครับแน่นอนเครื่องดีแน่นอนครับผมขับไกลขนาดนั้นไม่ต้องห่วงครับด้านหลังนะครับเบาะคนนั่งตอนหน้ากระเป๋าเบาะสวยผมบอกเลยว่ารถคันนี้เบาะสวยอยู่เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาทำมาใหม่ครับนี่ฮะ เจ้าของเดิมเขาทำมาใหม่ครับที่วางแก้วสมบูรณ์ครับแล้วก็แผงประตูทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับรถทำสปาใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตรงนี้ครับเป็นผ้าเดิมจากโรงงานนะครับผมซักใหม่หรือออกซักใหม่ทั้งหมดครับแล้วก็ในเรื่องของฝ้านะครับฝ้าผมทำใหม่ซักใหม่ทั้งหมดครับ บางทีมันมีรอยคราบกาแฟหลอดดีดนะครับ เปื้อนแน่นอนฝ้าผมเห็นหลายคันแล้วรถที่ผมเอามาขายเนี่ยคราบกาแฟนะครับดีดขึ้นฝ้าเพดานเนี่ย ประตูปิดนุ่มทุกบานครับไม่ต้องห่วงครับน็อตไม่เคยถอดครับรายงานตรงรีวิวชัดเจนแน่นอนนี่ครับน็อตประตูสวยนะครับตรวจสอบได้เลยสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับน็อตประตูสวยครับไม่เคยถอด นี่ตรงนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับอย่างที่ต้นคลิปนะครับผมถ่ายรีวิวให้หมดผมรื้อพรมออกมาผมถ่ายให้หมดนะคันนี้รถไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีผิดกฎหมายครับผมการันตีครับถ้าเป็น FC ผมอยู่แล้วนะครับก็จะ ดูผมมานานแล้วต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ โอเคคันนี้สวยแน่นอนครับประตูปิดนุ่มทุกบานครับนี่ครับกระจกแท้ Honda ครับนี่ครับน็อตแก้มไม่เคยถอดนะ น็อตแก้มไม่เคยถอดนะครับนี่ครับ ซอกเดิมทั้งหมดนะครับรถมีการเคลียร์สีตามอายุการใช้งานครับสีซีดเลย10 ปีก็ซีดแล้วนะครับอันนี้ต้องเข้าใจรถเก่าเราต้องเข้าใจอย่างที่ผมบอกนะครับ เสาด้านหลังนะครับ เสาด้านหลังก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะ โอเคเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับ เม็ดอาร์คเนี่ยจะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับเขาเรียกว่าเม็ด spot นะครับในการเชื่อมละลายเหล็กติดกันของโรงงานที่ผลิตรถยนต์ โอเคไปดูด้านซ้ายของตัวรถครับนี่ประตูปิดนุ่มทุกบานนะครับเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายของตัวรถกันครับ ด้านซ้ายของตัวรถครับประตูปิดนุ่มทุกบานอยู่แล้วนะครับนี่ รถเก่าเราต้องเข้าใจนะครับผมก็มาบิ้วมาทำความสะอาดแต่ไม่ใช่รถย้อมแมวนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือรถย้อมแมวก็คือรถคว่ำตัดต่อผิดกฎหมายรถสวมทะเบียนนั่นคือรถย้อมแมวแต่รถเก็บงานก็คือรถเก็บงานเก็บรายละเอียดเพื่อให้ลูกค้าได้ไปใช้งานแบบสบายใจรถคันนี้ภายในหอมแล้วนะครับวางน้ำหอมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเสานะครับเสาก็จะเป็นเสาเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมด นี่ครับเอาจริงผมซื้อขายรถเนี่ยผมรีวิวลูกค้าแบบนี้รายงานลูกค้าแบบนี้ตั้งแต่ผมไม่ทำคลิปวิดีโอนะครับผมทำมานานแล้วทำแบบนี้มานานแล้วครับเพจยังอยู่ครบนะครับเป็นเพจเดิมแท้จากโรงงานเลยครับแล้วก็นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น บานพับเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับน็อตไม่เคยถอดนะครับนี่ เป็นของเดิมจาก Honda นะครับเป็นของเดิมจาก Honda รถคันนี้เป็นสีเทาเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการกลับสีนะครับนี่ครับน็อตแก้มไม่เคยถอดนะครับผมคัดรถแบบนี้ให้ลูกค้าทุกเคสอยู่แล้วนะครับ โอเคประตูปิดนุ่มทุกบานนะครับ นี่ครับประตูปิดนุ่มทุกบาน แผงประตูประมาณนี้ครับ สวยทุกบาน แผงประตูผมรื้อออกมาซักล้างทั้งหมดนะครับ ซักล้างทั้งหมด เพราะว่าในช่องวางแก้วอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีกาแฟหกมีอะไรบ้างตามอายุการใช้งานอยู่แล้ว มีฝุ่นบ้างนะครับ แต่เนี้เริ่มต้นใหม่ที่เราครับนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ต่อให้ทำยังไงก็ทำไม่เหมือนครับนะครับ ถ้าทำเหมือนเนี่ยก็ทำยากแล้ว ทำยากแล้วนะครับ นี่ครับ ประตูปิดนุ่มทุกบาน โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูช่องเก็บของด้านหลัง คันนี้สวยแน่นอนนะครับ รถไม่มีจ้ำไม่มีโดน เดี๋ยวผมพาไปดูครับ มาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้ครับ คันนี้ก็มุมซ้ายนะครับ ตรงนี้พับเดิมจากโรงงานครับ พับเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ครับโฟกัสให้ดูแบบชัดๆนะครับ รถสะอาดแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับพรมเดิมจากโรงงานกรุข้างในเดิมจากโรงงานก็ยังสวย standard เดิมจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบนะ ด้านขวานะครับนี่ครับรอยต่อพับเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ สวยอยู่นะนี่ครับ พับเดิมจากโรงงานนะครับ รอยต่อเดิมพับเดิมจากโรงงานเลย นี่จะเป็นแบบนี้นะครับสองข้างเลยรถไม่มีจ้ำครับนี่ครับยางอะไหล่ยังอยู่ครบครับ แต่ว่าในเรื่องของเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าผมซื้อในสู้ในราคาไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกค้าซื้อเองได้ไหม ผมก็ท่วมแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ยางอะไหล่มีไหมให้ครบนะครับยางอะไหล่มีไหมให้ครบเนี่ยรถไม่มีชนท้ายครับ ด้านหลังสวยครับ คันนี้ผมรื้อซักหมดแล้วก็ล้างหมดทั้งหมดนะครับ รื้อล้างทั้งหมดเลยคันนี้เป็นรถบ้านนะครับลูกค้านะ นี่ครับ ปิดนุ่ม ผมบอกได้เลยว่าปิดนุ่มสีเต็มคันนี้สีเต็มครับยางขอบกระจกสวยนะครับ นี่ครับยางขอบกระจกสวยนะ จัดให้เลยนะครับ ยางขอบกระจกสวยแล้วนะครับ เอาจริง ๆนะครับ อันนี้ผมซื้อมาเปลี่ยนเอง มันเป็นข้อด้อยของ Honda Civic ในรุ่นนี้ ผมซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ซื้อมาแต่ว่าใส่เข้าไปก่อน เพราะว่าในช่วงของการประกอบ ผมก็ไม่ได้มาถ่ายนะครับ ด้านขวานะครับนี่ครับ คิ้วรีดน้ำนอกนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใส่เองครับ ขอไว้ลูกค้าจริงๆ ผมไม่มี story ให้ดูเลยในเรื่องของตรงนี้นะครับ ใส่ของใหม่มันก็คือของใหม่วันยังค่ำนะครับ ของใหม่มันก็คือของใหม่ อันนี้คือข้อด้อยของ Honda Civic ทุกรุ่นรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ สีเต็ม สีเต็มครับ คิ้วยางสวยนะครับ คิ้วยางสวยรถคันนี้สวยมาก โอเคสำหรับคันนี้ Honda Civic 1.8 i-VTEC ครับ เกียร์ออโต้ 5 สปีดครับ รุ่นนี้จะมี Airbag แล้วก็มีระบบเบรก ABS สำหรับในเรื่องของยางเนี่ยปี 2022 ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กที่ทำสปาใหม่ กึ่งเงาอย่างดีนะครับ ตามสไตล์รถเดิม คันนี้ภาษี 68 ลูกค้าเก่านะครับ ขอสลับเลขทะเบียนเดิมแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ผมถึงเปลี่ยนย้ายมาเพชรบูรณ์เลยทีเดียว ได้เลขสวยนะ 3530 ถือว่าเลขสวยนะครับ ในรุ่นของหมวดนี้กพ เพชรบูรณ์เนี่ยคันนี้สวยแน่นอนครับจบครับอย่าเพิ่งจบคลิปครับผมยังไม่ได้ลอง test ระบบไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ให้ลูกค้าได้ชมเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผม test ก่อนนะครับคันนี้แอร์เย็นแน่นอนการันตีว่ารถแอร์เย็นครับนะครับนี่ครับ ปุ่มเห็นไหมครับ ตรงนี้ตามอายุการใช้งานของตัวรถเลยนะครับมันก็จะมีลอกบ้างนะครับเครื่องเสียงใช้ได้นะครับเครื่องเสียงใช้ได้แล้วก็พวงมาลัย power นะครับตอบสนองได้ดีคันนี้ช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีเลยเกียร์ดีมาก นี่ครับ เกียร์ดีมากโอเคเดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าให้ดูก่อนนะครับทิศทางของแอร์เนี่ยใช้งานได้ครบหมดครับไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับกระดาษปลิวกระดาษข้างล่างปลิวนะ โอเค คันนี้เครื่องยนต์ดีครับเดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าให้ดูก่อนนะครับนี่ครับ ซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ครบหมด โอเค โอเคนะฝั่งนี้นะครับออโต้นะครับใช้ได้ โอเคครับฝั่งนี้ใช้ได้ครับ โอเค เดี๋ยวก่อนเบาแอร์ก่อนเป่าไมค์ อ่ะแล้วก็ ปรับทัศนวิสัยนะครับนี่ครับซ้ายขวาใช้ได้เลยนะครับ โอเคซ้ายขวานะครับอ่ะโอเคใช้ได้ โอเค จัดให้นะครับ รายงานตรงรีวิวชัดเจนนะครับตรงนี้พับไฟฟ้าเดี๋ยวให้ดูก่อน พับไฟฟ้า อ่ะโอเคระบบไฟฟ้าไม่มีอะไรมากมายครับแล้วก็ไฟในเก๋งนะครับห้องเก๋งก็ติดหมด โอเคติดหมดนะ ไฟวิ่งนะครับ ฝ้าเพดานสวยบังแดดสวย โอเค กระจกครบฝาปิดครบไม่แตกไม่หัก คันนี้ไม่ 167,556 อาจจะมีบวกลบนะครับเพราะว่าผมขับต่างจังหวัดด้วย เพราะว่ารถ Honda Civic เนี่ยมันเป็นรถที่ขับดีนั่งสบายขับไม่เหนื่อยขับไกลสบายๆตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น 1.8 ลิตรนะครับ 1,800 cc i-VTEC เครื่องยนต์ Honda ในบล็อก R นะครับไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดนะครับด้วยนวัตกรรมใหม่ของ Honda ที่มันปรับเปลี่ยนมาจากรุ่นเก่าในรุ่นเก่าๆก็จะเป็นเครื่อง VTEC ธรรมดาทั่วไปมันจะเทียบเท่านะครับเครื่อง 1,800 เนี่ยก็จะกินน้ำมันพอๆกับเครื่อง 1,500 ในเวทของรถรุ่นเก่าๆนั่นเองครับนวัตกรรมใหม่ของกล่อง ECU ในการสั่งจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนี่ครับ คอมแอร์ตัดปกติครับ คอมแอร์ตัดปกตินะ นี่ครับพัดลมทำงานปกติครับ นี่คือพัดลมทำงานปกตินะครับ แล้วก็คอมแอร์ตัดปกติแอร์ได้อุณหภูมิก็ตัดปกติครับ นะนี่ก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ยครับตัดไปแล้ว ปั๊มโมดูล ABS นะครับ โอเค คอมแอร์ตัดปกตินะครับ แล้วก็นี่คือปั๊มโมดูล ABS นะครับ ที่เปลี่ยนใหม่หลายรายการอยู่นะครับสำหรับคันนี้ น้ำมันไม่มีหยดพื้นนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมาก รถคันนี้มันไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากๆ อันนี้ระบบไฟสมบูรณ์ครับ กระจกหน้าก็จะเป็นกระจกแท้ของ Honda นะครับ เนี่ย กระจกแท้ของ Honda โอเค คันนี้ผ่านครับ ช่วงล่างดี พร้อมใช้แน่นอน ซอรี่อยู่ข้างขวานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บของพวกนี้ก่อน เดี๋ยวใส่เข้าไปในตัวรถนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่มั่นใจนะครับ หาช่างรู้ใจมาตรวจสอบได้เลยว่าผมเปลี่ยนจริงไหม ดูแลลูกค้าแบบที่ผมพูดในคลิปจริงไหม มาดูได้เลยครับ นะครับ โอเค คันนี้จบแน่นอน ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานคู่ตัวรถครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมด น็อตมีการขยับทำสีบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ฮะ เพราะว่ามันต้องถอดทำสีนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยทำยากนะครับ ถ้าทำติดตัวรถทำยากอยู่สำหรับ Honda Civic FD คันนี้ครับทุกอย่างที่ผมทำลงไปนะครับ ผมมีต้นทุนทั้งหมด อันนี้ผมขอแจ้งลูกค้าตรงๆ บางทีกำไรมันก็ไม่ได้มากมายอะไรสักเท่าไหร่ แต่ผมทำด้วยความใจรักครับ ได้บริการลูกค้าก็ดีใจแล้วครับ เหมือนกับคืนกำไรลูกค้า ลูกค้าได้รถสวยไปใช้งานผมก็ดีใจนะครับ ผมการันตีด้วยนะครับว่ารถผมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอน ผมจะคัดบอดี้ที่คว่ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ เจอกรณีนี้เมื่อไหร่ซื้อคืนเต็มจำนวนไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคันนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ Honda Civic FD นะครับโฉมนางฟ้า 1.8 i-VTEC ครับ